รีวิวจุดพักรถของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะคะ นี่ ตรงโน้นเป็นห้องน้ำนะ แล้วก็จะมีศาลาให้นั่งพักนั่งกินอยู่นะ ตอนนี้ก็มีรถจอดอยู่หลายคันเหมือนกัน คุณยายมีอะไรให้น้องนมยานกินไหม น้องนมยานมาลูกมา นี่นี่นี่
ย่านคน
กลัว มานี่ มานี่ นี่
ให้เอาออกจากแม่
มา มา มา
หมด
กินเลย กินเลย กินเลย
ข้าวเหนียว
อืมไม่เกี่ยวไม่เป็นไร
อ่า จะได้มีแรงไปเลี้ยงลูกนะ
เร็วจัง
และนี่ก็คืออาหารของนุชนะคะ
เอาแม่กินยาแล้วแม่ก็กิน
มีปลาร้าบองด้วยนะเนี่ย แซ่บหลาย คุณแม่กินแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ดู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  โอ้ยลูกเอ้ย เอ็นดู เมื่อกี้เจ้าตัวนี้ก็มากินกับเขาด้วยนะ เราก็กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะออกเดินทางกันต่อนะฮะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ดูแลตัวเองด้วย
อืม
ที่แรกของการท่องเที่ยวของเรานะคะ ในวันนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติ ไม่ใช่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย แล้วเราจะซื้อกล้วยทอดไปกิน
ปวด
และนี่ก็คือนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะคะ รอให้เขาซื้อกล้วยกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปเช่ารถกอล์ฟ
ที่อันนี้นั่ง
เพื่อจะไปขับเล่นในอุทยานกัน ถั่วทอดนะ อร่อยมากๆเลย
อันนี้เรารวมกัน ร้อนนะเนี่ย
นี่นะคะ
ปาร์คสต็อปโอสต็อป
คุณลูกค้าคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันนะคะ
นะเดินหน้า
โกโก้
อืม <laughs> กำลังกำลังต่อกุญแจไปอยู่ ไม่เห็นฉัน
เมื่อกี้ลืมซื้อตั๋วนะคะ เดี๋ยวเราต้อง ยูเทิร์นไปซื้อตั๋วก่อน ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ อายุเกิน หกสิบ ปีได้รับการยกเว้น เพราะฉะนั้น ได้เสียแค่ค่าเข้าของเรากับน้อง คนละยี่สิบ โอเค โกโก้ จึงจึงจึง
นี่ค่ะบัตรด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่า
สองคน
รบกวนไปซื้อบัตรรถคนหนึ่งนะคะ
อ้าว อ๋อ เราไม่รู้ ต้องซื้อบัตรรถด้วย
ค่ะ ค่ะจอดรอตรงนี้กันก็ได้ค่ะ
ลืมซื้อบัตรรถ พี่เขาก็ไม่ได้ถามเราด้วยตอนนั้น โอเค โอเค นี่ อันนี้คือตั๋วรถกอล์ฟ ห้าสิบบาท เอ้า มีน้อน มากระดิกหางอยู่หนึ่งตัว บ๊ายบาย
จะมีนี่ละของ
พุ่มข้าวบิน
ติดเลย
เป็นลักษณะของ
ไป
สมัยสุโขทัยแม่
สุดยอดแล้วเรามีไกด์อยู่ด้วย
นี่คือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน
ไปแต่แม่ไม่ไปหรอก
นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ
อืม
ใช่อยากลงไปถ่ายรูป
ทั้ง นักท่องเที่ยวชาวไทยชาว
แถวนี้หน่อย
บอถ้าพูดถึงพวกแกอยากถ่าย
เทศ
ใช่ยี่
เออไปถ่ายเลย
จุดแรกที่แวะนะคะก็คือวัดมหาธาตุ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมพระพุทธรูปกันนะคะ แต่ว่าเราก็จะอยู่แค่ในจุดที่เขาให้ขึ้นนะ พระพุทธรูปสวยงามมากค่ะ แล้วก็ยังอยู่ในสภาพดีมากๆเลย สบายเลยนะเราอะ เราก็ด้วย มันมีรายละเอียดตรงแบบฐานด้วยนะคะเนี่ยแบบเนี้ย เป็นลายเทพพนมใช่ไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลายเทพพนมแน่ๆเลย วันนี้ก็นักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะมากนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสัปดาห์หลังปีใหม่ไหม เขาก็หยุดปีใหม่กันแล้วอะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็ น่าจะทำงานกัน คนก็เลยไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวกลับรถ เพื่อขับไปยังที่ต่อไปนะฮะ อันนี้ก็คือต้นมะขามนะคะ
มันคือบ่มี
เก็บผลผลิตได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มันคือบ่มีหน่วยอ่ะ มันคือบ่มีหน่วย
แล้วเราจะไปไหนกันนะ หมาหลบนะหมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> หลบนะ
อืม ต้นมะขามที่ ใหญ่โตมโหฬารมาก โอ้ ตอนนี้อากาศเย็น มากๆเลย ลมพัดตลอดเลย ไปด้านไหน ด้านโน้น เอ่อ เนื่องจากว่า มาตรง ทางตัน เราก็จะเลี้ยวกลับแล้วนะคะ
ลง
ว้าว
ฝรั่งฝรั่งฝรั่งเยอะ
อืม
บ้านเขาไม่มีนะ ก็อยากเที่ยวบ้านเรา
อืม
อากาศช่วงนี้กำลังดี
กินกล้วยเพิ่มเพิ่มพลังก่อน จุดนี้เรียกว่าวัดศรีสวายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
เต็งถ่ายนี้ให้หน่อย
เจออีกแล้วนอน ให้ ตัวเอง มันเย็นเหรอ นอนหลับอุตุเลย ไม่ตื่นเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าตรงนี้มีอะไรมั่ง อ๋อ ไม่ได้มีอะไรค่ะ อืม แต่กลิ่นอับเหมือนกันนะเนี่ย อืม มีนกพิราบอยู่นี่เอง ฮัลโหล สวัสดี ทุกคนก็จะให้ความสนใจเจ้าตูบเป็นพิเศษนะคะ ไปกันต่อ
ไม่สนใจ
ตรงนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ บึงเหรอ รถก็ไม่ได้ เดินหน้าอย่างเดียวนะ ถอยได้ด้วยอะ ส่งคุณแม่ที่ห้องน้ำก่อนนะคะ ใช้บริการฟรีนะคะ รีวิวห้องน้ำของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ข้างหน้ามีทิชชู่ขายนะคะ ห้าบาทก็ใครใช้ก็ จ่ายตังค์ด้วย มีห้องน้ำจะบอกให้ว่า สะอาดมากเธอ สุดยอดแล้ว อันนี้เป็นฝั่งผู้หญิงนะคะ เยอะเลยอะ แต่ว่ารีวิวฝั่งผู้ชายไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้เข้า ป่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ที่นี่คือวัดสะศรีตระพังตระกวนนะคะ เอ๊ะ มีความหมายยังไงเนาะ สองข้างทางก็ จะเป็น บึงนะคะ ตรงนี้แหละที่เขาลอยกระทงสุโขทัยไหม วัดใหญ่โตมากๆเลยค่ะ แสดงว่าที่สุโขทัยเนี่ยจะมี แค่บางจุดนะที่เขาไม่ให้ขึ้น แต่ส่วนใหญ่นี่คือให้ขึ้นนะ พระสวยมากๆเลย สาธุค่ะหลวงพ่อ อ้าว วิดีโอซะงั้น อ่ะ วิดีโอก็วิดีโอ ตำแหน่งตรงนี้ก็ น่าจะเป็นตำแหน่งที่เคยเป็นวัดแหละ ถึงจะมี หินแบบหินแบบนี้หินเสมาอยู่เนาะ ก็คือ มีอยู่ทั้ง สี่ทิศเลย ตรงนี้ก็มี อันนี้ก็มี อันนี้ก็จะเป็น แบบ ที่แบบปลักหักพังนะ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นอันที่ซ่อมแล้ว สังเกตการวางเขาจะวางไม่เหมือนกันนะ อันนี้วาง เหมือนโคโรนาอะ ส่วนอันนี้ก็ วางแบบ เป็น แบบตรงกันข้าม เออ แปลกดี ที่บอกว่าเป็นที่ลอยกระทงก็คือมันมี ตรงนี้แหละที่เขาจะต้องมานั่ง ใช่ไหม แล้วก็ ลอยกระทง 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 จริงๆก็เคยมานะ งานลอยกระทงสุโขทัยแต่มันนานมาก น่าจะยี่สิบปีละ นั่งพักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกลางวันกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูนวัตกรรมค้ำยัน เขาน่าจะกลัวกิ่งตรงนี้มันร่วงลงมาเนาะ ก็เลยเอายางรถยนต์นะมาคล้อง แล้วก็ตั้งเสาค้ำไว้ ทุกคน พอมาดูใกล้ๆ <laughs> เออ เป็นนกจริงแหละ มีนกบินไปด้วย เห็นไหม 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 โอ้ แต่ว่าแบบอะไรจะแบบ นิ่งขนาดนั้นเนี่ยฮะ ไป
เห็นแบบ
นึกว่าต้นกล้วย ต้นตาลเหรอเนี่ย
มันเห็น
ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ยัง ปั่นจักรยานกันหน้าตั้งอยู่เลย
ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ปั่นจักรยานไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวกัน
เนี่ย น่ารักมากเลยแบบเนี้ย ทำเป็นรถคลาสสิกอะ ไอเดียเจ๋งมาก
สำหรับสองคน มีเด็กน้อยก็นั่ง
แต่ที่สุดท้ายที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือ
ที่อย่างนั้นก็คุณราม
อนุสาวรีย์ของ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ผู้ก่อตั้งเมืองสุโขทัย
พ่อกูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบานเมือง กูมีพี่น้องท้องเดียวห้าคน
มึงบอกมาเลยชื่ออะไรมั่ง
ผู้ชายสามผู้หญิงสอง พี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือเตรียมแต่ยังเล็ก เมื่อกูขึ้นใหญ่ได้สิบเก้าเข้าขุนสามชนเจ้าเมืองฉอด มาท่อเมืองตาก พ่อกูไปรบ ขุนสามชนหัวซ้าย ขุนสามชนหัวขับมาหัวขวา
แม่อยู่ไหวอยู่พี่ดอกแม่บอกกินอะไรแล้ว
พ่อกูเขื่อนเข้า ให้ฟ้าหน้าใส พ่อกูจึงขึ้นชื่อกูชื่อพระรามคำแหง
อหย่างท่องจนได้เนี่ย
ศิลาจารึก อิสโอเค
ลืมบอกไปค่ะว่าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเป็นมรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนของยูเนสโกนะคะ เลิศมาก นี่ก็มี บริการโบกรถนะคะเพื่อความปลอดภัย
เอาตูบหลบสิตูบไม่หลบเลยอ่ะ
<laughs> ตัวเก่าหรือเปล่าเนี่ย
ตัวเก่าแล้วครับมีตัวเดียว
อ่า
เอาแล้วแรกมีตัวเดียว
ตูบไม่หลบเราเลย
อ่า นี่คือมันโถ มันโถ
ชื่อเหมือน
ชื่อมันของกินเลยเดี๋ยวโดนจับกินนะ
เหมือนเหมือนเหมือนหมา Somepig Moo
นี่ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ชื่อร้านชื่ออะไรนะลูก เค Shop ใช่ไหม
ได้ครับ
เค Shop นะคะ อยู่ข้างหน้าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมาใช้บริการกันได้